มีนักเรียนในคอร์สเทรดของฟ้าคนหนึ่งนะคะเล่าว่าตั้งแต่ที่ฝึกทำสมาธิอะค่ะ สามารถสร้างผลกำไรจากการเทรดเนี่ยได้ win rate เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผลกำไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็สร้างได้อย่างแบบต่อเนื่องนะคะ วันนี้ถ้าเกิดคุณเทรดอะคุณจะรู้ว่าจริงๆในส่วนของเทคนิคอะค่ะ มันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของ mindset อะค่ะ กินพื้นที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหลายๆคนอะพยายามที่จะเอาชนะใจตัวเอง พยายามที่จะเอาชนะไอ้ส่วนของ mindset อะค่ะ แล้วก็เข้าใจผิดว่า mindset อะมันคือการที่พยายามคิดบวก หรือว่าทำยังไงที่จะวางใจได้อะค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของ mindset อะไม่ใช่การพยายามคิดบวกค่ะ แต่มันคือสารเคมีที่วิ่งในร่างกายของคุณ วันนี้ฟ้าจะพาคุณค่ะ เข้าไปเจาะลึกในโซนของ mindset ว่าจริงๆแล้วอะเราจะทำยังไงที่จะเอาชนะใจตัวเราเอง เอาชนะสารเคมีที่ทำให้เราอะเสพติดอยู่ในสภาวะตรงเนี้ย ที่ทำให้เรากลับมาชนะตลาดได้อย่างต่อเนื่องค่ะสวัสดีจ้า พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ หายจากการทำวิดีโอเกี่ยวกับเทรดเดอร์ไปพักหนึ่งเลยนะคะ หลังจากที่แวบไปทำคอร์ส Abundance Code นะคะ วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนค่ะ เข้าไปเจาะลึกในเรื่องของ mindset คือจริงๆอ่ะฟ้าทำคอร์สเทรดมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้คุยกับพี่ๆเทรดเดอร์ที่อยู่ในคอร์ส ได้มีการซูม แล้วก็กลับมา feedback หลายๆคนกลับมา feedback ว่าตั้งแต่ที่ฝึกทำสมาธิอะค่ะ เขาสามารถค่อยๆแบบค่อยๆขึ้นมาได้กำไร หรือว่าในวันที่แบบเสียก็สามารถที่จะกลับมาดูแลใจ แล้วก็เข้าสู่ตลาดได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนค่ะ เข้าไปเจาะลึกในเรื่องของ mindset ว่าเราจะจะทำยังไงที่ทำให้เราสามารถเอาชนะใจ เอาชนะตัวเราเองได้อะค่ะ เวลาที่เราอยู่ในตลาด ทีเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเทรดอะ คุณก็จะรู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย ทำไมนะ ฉันเรียนเรื่องของเทคนิคอลมานานมากแล้วอะ แล้วก็ไปเรียนกับโค้ชครูหลายคนมากค่ะ แต่ว่าเวลาที่ตัวเราไปอยู่ในตลาดอะ เราถึงไม่ได้ทำตามเทคนิคที่เราร่ำเรียนมา เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ส่วนของเทคนิคเนี่ยกินพื้นที่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่วนของ mindset อะค่ะ กินพื้นที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาสิ่งนี้นะคะ มาเทียบเคียงกับเรื่องของจิต จิตสำนึกหรือว่าจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ ทุกคนลองดูนี้นะคะ มันเทียบกับภูเขาน้ำแข็งที่เราเคยได้ได้เห็นนะคะ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ข้างบนนะคะ เหมือนจิตสำนึกอะ เรารู้นะว่าเทคนิคเป็นแบบนี้ คือเหมือนกับสิ่งที่อยู่เหนือเหนือภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ แต่เราไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำ เพราะว่ามันมีจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างล่าง ที่ทำให้เราตัดสินใจโดยอัตโนมัติเนี่ย ซึ่งกินพื้นที่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะ คำว่า mindset มันคือการที่คุณจะต้องค่อยๆกลับมาทำความเข้าใจจิตใต้สำนึก ที่ทำให้คุณอะใช้ชีวิตแบบรันออโต้หรือว่าใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าพูดให้แบบเข้าใจง่ายนิดนึงอะค่ะ คำว่า mindset อะเท่ากับจิตใต้สำนึก เท่ากับสิ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติ หรือว่าทำแบบที่เราไม่ต้องคิดอะค่ะ สิ่งนั้นคืออะไรคะ คือนิสัย วันนี้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแก้ mindset อะเราต้องไปแก้อะไรแก้แบบคิดบวกไปเข้าสัมมนาการคิดบวกทำยังไงให้วางใจนะคะจริงๆไม่ใช่นะคะถ้าคุณจะแก้ mindset คุณต้องแก้สิ่งที่คุณทำซ้ำๆนั่นก็คือนิสัยวันนี้คุณอาจจะลองค่อยๆแบบสำรวจก็ได้ค่ะว่าเฮ้ยตัวเราอะรู้เทคนิคนะแต่เวลาที่เราอยู่ในตลาดเราอยู่ในฟอร์มของการเทรดอะค่ะเรามีนิสัยการเทรดแบบไหนเช่นปล่อยไหล ไม่ เอส แอล หรือว่าออกก่อนถ้าเรามีนิสัยที่แบบอ่ะมั่นใจในตัวเองเกินไปอยากที่จะเอาชนะเราก็จะแพ้ท่าเดิมซ้ำๆหรือวันนี้ถ้าเราปล่อยให้พอร์ตแตกอะค่ะเราก็จะพอร์ตแตกด้วยท่าเดิมซ้ำๆทุกคนเห็นไหมคะว่านิสัยอะมันคือ pattern หรือว่าสิ่งที่เราทำซ้ำๆเพราะฉะนั้นวันนี้อะฟ้าจะพาทุกคนอะไปแก้ mindset ที่ไม่ใช่การคิดบวก แต่มันคือการที่เราอ่ะจะต้องกลับไปแก้ระบบนิสัยที่เราทำแบบ automatic ค่ะทีนี้เห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ mindset เท่ากับจิตใต้สำนึกเท่ากับนิสัยนิสัยคือสิ่งที่เราทำจนชินหรือว่าทำเป็นระบบอัตโนมัติค่ะทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่เราทำจนชินนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆอ่ะสิ่งที่เราทำสิ่งนั้นจนชินนะคะมันคือสารเคมีที่ไหลเวียนในร่างกายของเราคุณเคยไป ตรวจเลือดไหมเคยแบบว่าเอาเอาเลือดไปแล้วก็ไปเช็คว่าเป็นยังไงอะค่ะทีเนี้ยฟ้าลองค่อยๆพาทุกคนจินตนาการนะคนหนึ่งแบบ สุขภาพดีมากจ้ากินดีจนเป็นนิสัยออกกำลังกายจนเป็นนิสัยแล้วก็แบบรักสุขภาพจนเป็นนิสัยคุณคิดว่าเลือดเขาจะเป็นยังไงที่แบบไปตรวจไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลเห็นไหมคะก็จะแบบอยู่ในเกณฑ์ดีก็จะเป็นตัวเลขตัวหนึ่งถูกไหมสมมุติว่าเป็นแบบห้าสิบอะค่ะ แต่อีกคนนึงอะใช้ชีวิตไม่รักสุขภาพจนเป็นนิสัย เขาก็อาจจะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ได้ออกกำลังกายดื่มน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปตรวจเลือดเป็นยังไงคะไตรกลีเซอไรด์ก็อาจจะสูงคอเลสเตอรอลก็อาจจะสูงอะค่ะคุณเห็นไหมคะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขากินดีจนเป็นนิสัยอะเพราะสมมุติว่ากินดีจนเป็นนิสัยอะอาจจะมีค่าสุขภาพดีห้าสิบอาจจะมีไตรกลีเซอไรด์ห้าสิบอย่างเงี้ยสมมตินะถ้าเขากินไม่ดีจนเป็นนิสัยอะค่ะค่านี้มันก็จะสูงถูกไหม สิ่งที่ฟ้าอยากจะให้ทุกคนเห็นก็คือว่าวันนี้คำว่านิสัยอะมันไม่ใช่แค่คำว่านิสัยหรือว่าสิ่งที่ทำซ้ำแต่สิ่งที่เราทำซ้ำๆอะค่ะมันส่งผลต่อสารเคมีในร่างกายของเรา เหมือนวันนี้คุณลองนึกว่าแบบคุณทำอะไรโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องคิดไหมเช่นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเดินผ่านร้านกาแฟแล้วคุณแบบกินกาแฟจนเป็นนิสัยอะคุณก็จะแบบโอ๊ยแค่ฉันได้กลิ่นฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะเดินเข้าไปที่ร้านละหรือถ้าเกิดว่าคุณติดหวานจนเป็นนิสัยคือเลือดคุณมันเป็นเลือดแห่งความหวานอะถ้าคุณเดินผ่านร้านไข่มุกอะคุณก็ไม่ต้องคิดใช่ไหมคะว่าฉันจะเดินไปซื้อชานมไข่มุกไหมฉันก็แบบอ้าวไปแล้วซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เป็นนิสัย คือสิ่งที่ทำแบบอัตโนมัติ และมันคือสิ่งที่เป็นสารเคมีที่ไหลเวียนในร่างกายของคุณ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงนิสัยอะเรามักจะพูดถึงแบบเอ่อแค่ในระบบของวินัยทำยังไงให้ต่อเนื่อง แต่การที่มันจะต่อเนื่องได้นั้นน่ะ มันคือการที่เราชินกับสิ่งนั้นนะคะทุกคน มันเลยไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนะ เรารู้ทั้งรู้ว่าเราจะต้องทำแบบนี้ แต่เราไม่ทำ เพราะเราชินกับสารเคมีที่เรากำลังเสพติดอยู่ ถ้าวันนี้เราปล่อยให้พอร์ตแตกซ้ำๆ ถ้าวันนี้เราแพ้ตลาดซ้ำๆ เราไม่ใช่แค่แพ้ในในแค่สถานการณ์นั้นนะคะ แต่เราต้องกลับมาว่าฉันมีนิสัยแบบไหน แล้วฉันกำลังชินหรือว่าฉันกำลังเสพติดสารเคมีตัวไหนอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ การแก้ mindset อะคุณต้องกลับไปแก้ที่ระบบนิสัย แล้วการที่จะแก้ระบบนิสัยได้อะค่ะ แก่นสำคัญก็คือว่าคุณจะต้องปรับที่วิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ เพราะวันนี้เรากินข้าวทุกวัน เราต้องนอน เราต้องไปทำงาน สิ่งที่เราทำซ้ำๆอะค่ะ ถึงจะเอาชนะ mindset ได้ ไม่ใช่การเข้าสัมมนาหนึ่งครั้ง ไม่ใช่การที่เรานั่งคิดบวก หรือว่าทำสมาธิแค่หนึ่งวัน แต่คุณจะต้องกลับไปแก้สิ่งที่คุณทำซ้ำๆในแต่ละวัน เหมือนวันนี้ถ้าฟ้ามีแบบแก้วน้ำที่มันเป็นแบบน้ำสีดำอยู่ เป็นสิ่งที่มันเป็นเราในตอนนี้อะค่ะ แล้วเราอยากจะเป็นคนใหม่อะ วิธีการทำยังไงถึงจะทำให้แก้วน้ำเนี้ยมันกลายเป็นน้ำที่ใส คือเราจะต้องใส่น้ำใสไปเรื่อยๆ มันคือกระบวนการที่เราอะจะต้องสร้างไลฟ์สไตล์บางอย่าง ที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราคัดมาแล้ว ว่าสิ่งนั้นมันจะเพิ่มสารเคมีตัวดีอะค่ะ ไปไล่สารเคมีที่มันไหลเวียนในร่างกายของเรา และ keyword คือทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ เพื่อเกิดให้เราอะอยู่ในคลื่นใหม่ พอเราอยู่ในคลื่นใหม่ปุ๊บอะ แล้วเหมือนเอาตัวเราตัวใหม่อะไปไปเทรดในตลาดอะค่ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันถึงจะจะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอันนี้ฟ้าพาทุกคนไปเห็นภาพรวมก่อนว่า วันนี้เราไม่ได้แค่แก้ mindset นะ แก้ mindset เท่ากับแก้นิสัย การที่เราจะแก้นิสัยได้ไม่ใช่การคิดบวก แต่มันคือการที่คุณจะต้องค่อยๆกลับมาพิจารณาไลฟ์สไตล์หรือว่าสิ่งที่คุณทำซ้ำๆตลอดทั้งวันค่ะ ทีนี้คำถาม เวลาที่คุณอยู่ในตลาด หรือว่าเวลาที่คุณเทรดอะค่ะ คุณกำลังเสพติดอะไรคุณกำลังเสพติดสารเคมีแห่งความเครียดหรือว่าคอร์ติซอล คุณลองค่อยๆสังเกตนะคะ เวลาที่คุณอยู่ในตลาดอะร่างกายคุณเป็นยังไงบ้าง เหงื่อออก หายใจตื้น รู้สึกนั่งไม่ติด รู้สึกเครียด รู้สึกแบบในภาวะที่แบบเครียดอะค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนอะนั่งดูกราฟทั้งวัน หรือว่าเราแบบเทรด ซึ่งเทรดอะมันมันเข้ากับภาวะอารมณ์อะค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้สักพักกราฟ กราฟมันมีแบบขึ้นลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจของเรามันไปผูกติดกับกราฟที่มันขึ้นแล้วก็ลงเร็วมาก ซึ่งมันไม่ใช่สภาวะของแบบมนุษย์ปกติอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะทุกวันนี้ คนปกติอะค่ะเราเสพติดความเครียดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเทรดอะค่ะ คุณจะเสพติดความเครียดง่ายกว่าคนอื่น มันเป็นสภาวะที่เราอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้น keyword ทุกวันนี้ค่ะ เรากำลังเสพติดสารแห่งความเครียด หรือว่าเสพติดคอร์ติซอล พอคอร์ติซอลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสารเคมีค่ะ ที่หลั่งมาจากสมองส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าอะมิกดาลา อะมิกดาลาเนี่ยเขาเป็นสมองส่วนล่างค่ะ ทุกคนนี่ฟังแบบสบายๆนะ ถึงมันจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ เขาเป็นสมองส่วนล่าง เขาเป็นสมองส่วนสัญชาตญาณ เขาเป็นสมองส่วนสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีหน้าที่ในการปกป้องระวังภัย อย่างเมื่อก่อนถ้าเรายังเป็นแบบเฮ้ยมนุษย์ถ้ำอย่างเงี้ย ถ้ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ มันจะเหมือนแบบวีวอขึ้นมาทุกคนแบบว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยเว้ย แล้วก็วิ่ง เห็นไหมมนุษย์ก็จะแบบวิ่งหนีพยานอันตรายต่างๆเข้าสู่ถ้ำและทำให้เรารอดใช่ไหมคะ แต่พอเราอะค่ะอยู่ในสนามหรือว่าอยู่ในตลาดของการเทรดอะค่ะ สิ่งที่อะมิกดาลาวีวออะมันนั้นไม่ใช่หมีที่มันอันตรายจริงๆ แต่มันคือกราฟที่ขึ้นและลง แล้วมันขึ้นและลงตลอดเวลาค่ะ คุณ get ปะ มันก็เลยเกิดการวีวอตลอดเวลา แล้วมันก็เกิดการหลั่งสารที่เราเรียกว่าแบบคอร์ติซอลหรือว่าสารเคมีแห่งความเครียดตลอดเวลา พูดง่ายๆว่าตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่คุณไม่สามารถแบบมีเครื่องมือในการดูแลใจได้อะเลือดคุณในตอนเนี้ยก็คือมีคอร์ติซอลแบบไหลเวียนตลอดเวลา พอมันไหลเวียนตลอดเวลาคือเกิดอะไรขึ้นคะ เวลาที่คุณเครียดอะคุณจะไม่สามารถหยิบอีเทคนิคที่คุณเรียนร่ำเรียนมาค่ะมาใช้ได้ คุณจะเทรดใน pattern ที่คุณเคยทำ เทรดใน pattern ที่คุณเคยแพ้ เพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณนะคะทำซ้ำๆจนชิน คุณ get ยัง มันเลยทำให้เราแบบออกจาก loop นี้ได้สักทีอะหลายๆคนก็เลยแบบเข้ามาหาฟ้าแบบมันยังเทรดท่าเดิม มันยังเทรดท่าเดิม ฟ้าเลยบอกว่าเราแก้ mindset อะเราไม่ได้แก้ในหนึ่งสถานการณ์ว่าอันนี้เสียใจแล้วทำยังไงนะ แต่มันคือการที่เราจะต้องกลับมาดูไลฟ์สไตล์ทั้งเส้นเลยว่าแบบเฮ้ยเรามีวิธีการกลับมาดูแลใจหรือว่าดูแลร่างกายยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้ากระแสเลือดทุกอย่างของเราอะค่ะมันเป็นคอร์ติซอลหรือว่าสารเคมีแห่งความเครียดคำถามคือแล้วเราจะเริ่มเลือกไลฟ์สไตล์อะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรนะคะที่จะทำให้เราอะค่ะค่อยๆเติมน้ำดีเข้ามาในกระแสเลือดของเราค่ะซึ่งเทคนิคที่ฟ้าจะมาแชร์ทุกคนในวันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคผ่านการทำสมาธิค่ะแน่นอนว่าเราอยู่ในช่องหมอฟ้าสมาธิศาสตร์นะคะไลฟ์สไตล์ที่ฟ้าอยากจะแชร์พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนนะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะเอากระบวนการทำสมาธิค่ะเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราคำถามก็คือว่าทำไมที่จะต้องเป็นสมาธินะคะสำหรับฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เฉพาะสมาธิที่จะทำให้คุณเทรดประสบความสำเร็จ แต่ลองสังเกตเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมักจะพูดถึงการทำสมาธิเสมอ เหตุผลนะคะ การทำสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนั่งหลับตา แต่การทำสมาธิคือเครื่องมือในการเปลี่ยนสารเคมี หรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างของสมองค่ะ อาจจะดูอันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่เอามาให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะทำสมาธิอะค่ะ คลื่นในสมองหรือว่าในร่างกายของเราอะค่ะ มันจะเป็นคลื่นที่แบบวกวนนะทุกคนแบบมีความมีความไม่ไม่เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หลังจากที่ทำสมาธิแค่ สิบห้า นาทีอะค่ะ จะสังเกตว่าสมองเกิดการเรียงตัวนะคะ เกิดการเป็นระเบียบได้มากขึ้น และหลังจากที่ทำสมาธิต่อเนื่อง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ สมองก็เป็นระเบียบมากขึ้นไปอีก วันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอะได้ศึกษาเรื่องของการทำสมาธิมาบ้างจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ สมาธิเป็นเครื่องมือที่เราทุกคนสามารถทำมันได้เลยอะทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องมาหาฟ้า ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเข้าวัด ไปจ่ายอะไรที่แพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั่งกับตัวเอง แล้วทำสมาธิให้เป็น ซึ่งวันนี้ฟ้าจะแชร์เทคนิคการทำสมาธิ ที่จะทำให้เราอะค่ะ ใส่ไปในไลฟ์สไตล์ของเรา มันจะเป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำได้เลย แต่ว่ามันจะเปลี่ยนฟอร์มการเทรดของคุณไปตลอดกาลค่ะซึ่งเทคนิคที่ฟ้าจะแชร์นะคะ ฟ้าจะเอาเทคนิคการทำสมาธิต่างๆเนี่ยใส่ในแต่ละช่วงของวันนะคะ แบ่งเป็นตอนเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็นค่ะ หนึ่ง คือสมาธิในตอนเช้านะคะ ฟ้าแนะนำเป็น gratitude meditation ค่ะ เวลาที่เราตื่นมาในตอนเช้าอะค่ะ คลื่นสมองเรามันจะเป็นคลื่นต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคลื่นสมองที่เราจะใช้ในการ reprogram หรือว่าเปลี่ยนจิตใต้สำนึกอะค่ะ ได้ง่ายมากที่สุด ซึ่งสิ่งที่ฟ้าแนะนำนะคะ คือ gratitude meditation คือสมาธิเพื่อการขอบคุณค่ะ มีสมาธิหนึ่งนะคะ ที่ฟ้าทำใน The Abundance Code นะคะ เป็นไกด์สมาธิ สิบห้า นาที คือ Miracle Meditation วิธีการคือฟ้าให้กลับมาขอบคุณในแต่ละส่วนของร่างกาย เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกิดการขอบคุณนะคะ ดูงานวิจัยนี้ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณมองเห็นสิ่งที่มีหรือว่ากลับมาขอบคุณในสิ่งที่มีได้อะค่ะ มันจะเป็นการลดการทำงานของ stress hormone หรือว่าคอร์ติซอลที่มันเกิดการไหลเวียนในร่างกายของเรา และสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอบคุณนะคะ จะเพิ่มการทำงานของสารเคมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าซีโรโทนิน ซีโรโทนินเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่เขาเรียกว่าเป็นสารเคมีอยู่ตรงนี้อะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไร แต่ว่าขอแค่กลับมามองเห็นในสิ่งที่มีสิ่งนี้จะเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ มันไปลดไอตัวสารเคมีที่มันไหลเวียนในร่างกายของเรา ที่มันเป็นความเครียด แล้วมันไปเพิ่มสารเคมีตัวดี ซึ่งอันเนี้ยฟ้าแบบไม่ได้ไม่ได้แค่แบบงานวิจัยนะ มีนักเรียนฟ้าคนหนึ่งนะคะ ที่มาจากคอร์สเทรดเดอร์นี่แหละ แล้วฟ้าให้ Abundance Code อันเนี้ยไปเป็นแบบโบนัสอะค่ะ แล้วเขาบอกว่าแบบขอบคุณมากๆเลยที่ทำสิ่งนี้ เพราะว่าทุกเช้าอะค่ะ เขาใช้ Miracle Meditation เนี่ยแหละค่ะ ตอนตื่นแค่ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก่อนเทรดอะค่ะ ก็คือเปิดเพลงแบบเปลี่ยนคลื่นสมอง และหลังจากนั้นอะฟอร์มในการเทรดของเขาอะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะว่ามันเหมือนเป็นการปรับพลังงานหรือว่าปรับคลื่นให้เราอยู่ในคลื่นสูงก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่ในสนามแห่งความเครียดอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเป็นเวลาที่สำคัญมากนะคะ พยายามทำอะไรช้าๆ แล้วพอลุกจากเตียงปุ๊บอะค่ะ ค่อยๆกลับมาขอบคุณร่างกาย ถ้าใครไม่ได้ใช้สมาธิก็ใช้เสียงของตัวเราเองเลยนะคะ กลับมาขอบคุณตั้งแต่ศีรษะใบหน้าไล่ไปแต่ละส่วนของร่างกายค่ะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนสารเคมีที่อยู่ในร่างกายของคุณค่ะ อันดับที่สองนะคะ ช่วงกลางวันค่ะ กลางวันนะคะ ฟ้าแนะนำเป็นการเดินและแหงนหน้ามองฟ้าค่ะ ทุกคนไม่ต้องขำนะ อันนี้มันแบบว่า มันสำคัญมากเลยนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเรามีความเครียดมาแล้วอะ บางคนเทรดรอบเช้ามาแล้ว อาจจะมีความดีใจเสียใจ แล้วก็มันก็จะมีอารมณ์ที่แบบค้างในร่างกายของเราใช่ไหมคะ ซึ่งอารมณ์ที่ค้างอยู่เนี่ยอย่าพยายามนั่งนิ่งๆเพื่อทำสมาธิค่ะ มัน มันจะไม่ค่อยช่วย ยิ่งเราเป็นคนคิดเยอะ หรือว่าเป็นคนแบบขี้กังวลอะไรเงี้ย ยิ่งนั่งนะจะยิ่งเห็นความกังวลหนักกว่าเดิม ฟ้าแนะนำว่าพอเราแบบพักเทรดไปช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ ช่วงกลางวันตรงนั้นนะคะ ให้ออกไปเดินค่ะ เพราะว่าการเดินอ่ะมันเป็นการเคลื่อนไหว แล้วก็มันเป็นการไหลเวียนของเลือด พอเลือดไหลเวียนปุ๊บ พลังงานลบๆอะค่ะจะค่อยๆกระจายออกด้วย และที่สำคัญคืออะไรไหมคะ การเดิน อันนี้ฟังดีๆนะ มันดูเป็นสิ่งแบบเล็กน้อยแต่ว่ายิ่งใหญ่มาก การเดินนะคะ เป็นการสร้างสะพาน หรือว่าทำให้สมองส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า corpus callosum คือสมองเรามันเป็นสองฝั่งใช่ไหมทุกคน แล้วมันจะมีสะพานเชื่อม ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น corpus callosum ค่ะ การเดินอ่ะ เราเดินซ้ายขวาสลับถูกไหมคะ มันทำให้สมองส่วนนี้แข็งแรง แล้วมันช่วยอะไรหมอฟ้า อันนี้ค่ะ มันทำให้คุณนะคะ สามารถตัดสินใจในภาวะแห่งการเครียดได้ดีขึ้น มันทำให้เกิดสมองอะค่ะ ทำงานสอดประสานกันได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นออกไปเดินสัก สิบ นาที สิบห้า นาที และที่สำคัญคืออะไรไหมคะ แหงนหน้ามองฟ้าจ้ะ คือวันนี้แบบดูทฤษฎีเยอะนิดนึงนะคะ ตั้งใจที่จะมาให้ทุกคนเลยค่ะ แหงนหน้ามองฟ้าเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าในร่างกายของเรามันมีเส้นประสาทหนึ่งค่ะ ที่เราเรียกว่า vagus nerve ไอ้ vagus nerve เนี่ย มันวิ่งแต่สมอง แล้วก็ไปจบที่ช่องท้องใช่ไหมคะ แล้วมันก็ผ่านช่วงเนี้ย ช่วงคอค่ะ คืองี้ คือช่วงเดือนที่แล้วอะ ฟ้าไปหา ฟ้าจะมีหมอที่ปรับสมดุลร่างกายนะคะ เพราะว่าฟ้าดูแลแบบนักเรียนแล้วก็แบบเรื่องพลังงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สอนฟ้าว่า เนี่ยหมอฟ้า เวลาที่แบบเครียดๆนะ หรือว่ารู้สึกตึงๆอะหมอฟ้าเนี่ยเดินให้เงยหน้าเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น vagus nerve หมอฟ้ารู้ใช่ไหม เพราะว่าสอนสมาธิอยู่อะไรเงี้ย ฟ้าว่าโอ้รู้ค่ะ เออฟ้าจำได้แล้ว เพราะว่าเวลาที่เราจะรักษาสมดุลร่างกายให้ทุกคนแหงนหน้า เนี่ยแหงนให้ตรงเนี้ยมันตึงค่ะ เพื่อเป็นการยืด vagus nerve ซึ่งเวลาตึงอ่ะเราก็จะมองเห็นอะไร เห็นท้องฟ้าค่ะ เงยหน้ามองฟ้านูนนะ ไม่ใช่แบบฟ้านี้นะคะทุกคน มันจะทำให้ vagus nerve ที่ผ่านช่วงคอเราอ่ะมันถูกยืด แล้วพอเราถูกยืดปุ๊บอะร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย คล้ายไอ้ภาวะที่มันตึงๆอาจจะได้จากเสียจากตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสังเกตไหมคะว่าคนเดี๋ยวนี้ก็จะแบบมีภาวะซึมเศร้าหรือว่าภาวะทางใจค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก้มดูโทรศัพท์มือถือ ช่วงอกเราอ่ะก็ปิด หัวใจเราก็ไม่เปิด ไม่พอ พอเราก้มปุ๊บอะค่ะ ตรงเนี้ยมันไม่ถูกยืด เราก็เลยไม่สามารถที่จะระบายความเครียดได้ เพราะฉะนั้นนะคะ กลางวันไม่ต้องนั่งทำสมาธิค่ะ ออกไปเดินแหงนหน้ามองฟ้านะคะ แล้วก็เช้าวันนี้ฟ้าสวยจังเลยอะไรเงี้ยหลังจากที่ฟ้าสวยกันไปแล้วนะคะทุกคนสุดท้ายค่ะ หลังเทรดหรือว่าก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนเนี่ยฟ้าแนะนำให้ทำเป็น mindful meditation หรือว่าการทำสมาธิแบบรู้ตัวค่ะ อันนี้ไปสอดคล้องกับงานวิจัยที่ฟ้าเล่าให้ทุกคนฟังตอนแรก ว่าเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยแค่ สิบห้า นาที มันทำให้สมองของเราอะจัดเรียง ทุกคนลองดูดิ ตอนเย็นอะเรามีอารมณ์ที่มันค้างในกระแสเลือดเราเยอะมากนะคะ ยิ่งวันไหนพอร์ตแตก ยิ่งวันไหนเราไม่ได้ในสิ่งที่เราแบบคาดหวังไว้ตั้งแต่แรก มันไม่เป็นไปตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอารมณ์ค้างเยอะมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะนั่งลงทำสมาธิตอนอาบน้ำอ่ะ ให้อาบน้ำแล้วก็ล้างพลังงานลบออกไปก่อนนะคะ ให้เดินแล้วก็เคลียร์เอาพลังงานออกไปก่อน แล้วถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานมันยังแบบค้างอยู่ อารมณ์ยังค้างอยู่ ฟ้าแนะนำให้ทำ brain dump brain dump คือเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมานะคะ เพื่อเคลียร์ความรู้สึก เคลียร์สิ่งที่อยู่ในหัวออกมา พอเราเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันแบบคลายลงแล้วอะให้สังเกตว่าร่างกายเราจะตึงน้อยลง ให้ลองทำ mindful meditation คือการนั่งทำสมาธิเฉยๆ แล้วมันมีงานวิจัยชัดเจนนะคะว่าแค่ทำสมาธิอะค่ะ มันเป็นเครื่องมือในการลดขนาดของอะมิกดาลาหรือไอ้สมองวิวอที่ฟ้าเคยเล่าให้ทุกคนฟังอะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ มันไม่ได้สำคัญว่าเราทำสมาธิอะไร แต่สำคัญว่าวันนี้เราทำมันได้ต่อเนื่องไหม ฟ้าแชร์นะ ตอนเช้านะคะ ให้ทำเป็น gratitude meditation ทำสมาธิเพื่อกลับมาขอบคุณร่างกาย ทำสมาธิเพื่อกลับมาขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ เพราะวันนี้การขอบคุณไม่ใช่แค่การขอบคุณ แต่มันคือการที่เราอะค่อยๆใช้สิ่งนี้ เพื่อเปลี่ยนสารเคมีที่ไหลในกระแสเลือดของคุณค่ะ อันดับที่สองนะคะ ตอนกลางวันให้เดินและแหงนหน้ามองฟ้าค่ะ เพื่อเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายผ่านเส้นประสาทหนึ่งที่เราเรียกว่า vagus nerve และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ทั้งวันผ่านไปแล้วค่ะ ลองค่อยๆใช้เวลานี้ในการกลับมากราว กลับมาอยู่กับร่างกายนะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำสมาธิเนี่ยให้ทำสมาธิเป็น mindful meditation หรือว่าการทำสมาธิแบบรู้ตัว ไม่ใช่แค่การนั่งนิ่งๆ แต่สิ่งนี้กำลังลดขนาดของอะมิกดาลาที่ทำให้คุณรู้สึกแตกตื่น พอเราค่อยๆทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะกลายเป็นความชิน ถ้าเราทำจากสิ่งเล็กๆ แล้วเราชินไปเรื่อยๆอะค่ะ การชินนั้นเท่ากับสารเคมีใหม่ที่กำลังวิ่งในร่างกายของเรา แล้วคุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่จะเข้าไปในตลาดเดิม แต่ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็ตั้งใจที่จะให้พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคน แล้วก็ลองไปปรับไลฟ์สไตล์ค่อยๆเดินทางไปกับตัวเอง ค่อยๆเดินทางไปกับเส้นทางสายนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ฟ้าช่วยนะคะ ก่อนหน้านี้ฟ้าทำเป็นคอร์สเทรดซึ่งเป็นคอร์สคอร์สใหญ่ มีคอร์สทั้งหมด สาม คอร์ส แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าแบบอยากจะลองก่อน ตอนนี้ฟ้ามี The Abundance Code นะคะ Abundance Code เนี่ยเป็นไกด์สมาธิที่ฟ้าออกแบบมา สิบห้า นาที ที่จะใช้ในการปรับไลฟ์สไตล์ได้ เป็นเครื่องมือง่ายๆที่สามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆเทรดเดอร์ ถ้าเกิดว่าใครเทรดเนี่ย ตอนที่สมัครก็อาจจะบอกน้องนิดนึงค่ะ ฟ้าจะทำไฟล์หนึ่งที่บอกว่าตอนเช้าอ่ะฟ้าแนะนำสมาธิอะไร กลางวันทำสมาธิอะไร และเย็นทำสมาธิอะไรนะคะ แล้วก็มี journal หรือว่าบันทึกการเทรดที่จะให้นะคะ เพื่อใช้ในการบันทึกการเทรดหลังจากที่จบวันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเทรดเดอร์แล้วก็สมัคร Abundance Code อันนี้นะคะ ให้แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ แต่ฟ้าบอกก่อนนะว่าไอ้ตรง Abundance Code อันนี้ที่ฟ้าเพิ่งทำอะค่ะ ฟ้าไม่ได้แบบปรึกษาส่วนตัว แต่ฟ้ามีกลุ่ม support เป็น Facebook กลุ่มปิด ซึ่งฟ้าจะเข้าไปตอบคำถามเอง แล้วก็มีกลุ่มซึ่งจะเป็นกลุ่มรวมไม่ใช่แบบเฉพาะเทรดเดอร์นะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้จะช่วยพี่ๆเทรดเดอร์ได้ แล้วนอกจากเพลงไกด์สมาธิแล้วอะค่ะ มันก็จะมีเพลงที่เปลี่ยนคลื่นสมองที่สามารถเอาไปเปิดก่อนที่จะทำการเทรด เพื่อทำให้คลื่นสมองเราอะอยู่ในภาวะผ่อนคลายได้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถทักหาฟ้าทาง ไลน์ โอ เอ ได้เลยนะคะ